ต่อมาในข้อ 3.8 นะครับในข้อ 3.8 ของเอกสารแนบท้ายหลักเกณฑ์การจ้างเหมาบริการของท้องถิ่น หนังสือว9636 ลงวันที่ 30 กันยายน 2567 ในข้อ 3.8 เนี่ยนะครับการกำหนดอัตราค่าจ้างเหมาบริการ ค่าจ้างเหมานะครับไม่จำเป็นต้องจ้างตามวุฒิการศึกษา แต่ให้พิจารณาจากความรู้ประสบการณ์ที่เหมาะสมกับลักษณะงานที่แท้จริง โดยให้คำนึงถึงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำและค่าใช้จ่ายอื่นๆ ทั้งนี้หากขอบเขตของงานกำหนดให้ผู้รับจ้างเป็นผู้จัดหา วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานตามสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นย่อมสามารถนำค่าใช้จ่ายดังกล่าวมารวมเป็นค่าจ้างเหมาบริการได้ เพราะนั้นนะครับในวรรคแรกนี้ก่อนนะครับ อัตราค่าจ้างไม่จำเป็นต้องจ้างตามวุฒินะครับแต่ให้ดูจากประสบการณ์ที่เหมาะสมกับงาน แล้วก็ให้คำนึงถึงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพราะนั้นเราต้องไปดูนะครับว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยที่เขากำหนดไว้ในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรนะครับก็สามารถนำมาเป็นหลักเกณฑ์ในการกำหนดอัตราค่าจ้างได้นะครับ วรรคที่ 2 กรณีการจ้างเหมาบริการบางเรื่อง ที่กระทรวงการคลังหรือส่วนราชการเขาได้กำหนด มาตรฐานหรือราคากลางเอาไว้แล้วเนี่ย ก็อาจจะพิจารณาตามที่กระทรวงการคลังหรือส่วนราชการเนี่ยกำหนดได้ ในกรณีที่ไม่มีราคามาตรฐานหรือราคากลางดังกล่าวก็อาจพิจารณาตามราคาที่เคยจ้างเอาไว้เดิมหรือสืบราคาจากท้องตลาดก็ได้นะครับนี่คือ ในข้อ 3.8 เนี่ยเป็นเรื่องของการอัตราค่าจ้างเหมาบริการที่จะกำหนดนั่นเองนะครับ